สวัสดีครับวันนี้ร้านกรุงเทพ EV Plus นะครับจะทำคลิปรีวิวสินค้าเข้ามาใหม่จากแบรนด์คุณภาพแบรนด์ AJ นะครับเป็นจักรยานไฟฟ้าแบรนด์ AJ
โรคภูมิแพ้กำเริบจนทนไม่ได
ครับแบรนด์ AJ นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นสินค้าคุณภาพอยู่แล้วนะครับวัสดุอะไรก็ค่อนข้างแข็งแรงทนทานนะครับ
้ หมอก็ขอให้หนีจากกรุงเทพไป พี่เลือกมาจังหวัดนี้เพราะเห็นว่าอากาศดี
กว่า แบรนด์อื่นๆนะครับตัวนี้เป็น จักรยานไฟฟ้า2 ล้อนะครับสเปคก็คือ
กว่าที่ใด
กำลังมอเตอร์
แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว
ตัวนี้จะมอเตอร์ 500 วัตต์นะครับแบต 48 โวลต์
ผู้ชายจากกรุงเทพดูน่ากลัวทุกคน
20 แอมป์ลูกใหญ่ 4 ลูกเลยนะฮะอันนี้
สาวๆในจังหวัดนี้
แล้วก็มีประกันด้วยนะครับ สำหรับแบรนด์ AJ
ซื่อๆตามไม่ทันพี่หรอกนะ ไม่ได้มาเพื่อลวงใครใช่ไหม
หน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นหน้าปัดดิจิตอลนะครับ
เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไป
สวยมีบอก
ร่างกายก็เป็นภูมิแพ
เกียร์บอกแบตเตอรี่บอกความเร็วนะครับผม
้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้
ทาง ด้านซ้ายมือนะครับของแฮนด์ก็ อาจจะมีปุ่มเปิดปิดไฟ เปิดปิดไฟหน้านะครับมีปุ่มเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกิน
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ขอร้องให้เธออย่าเมิน
กุญแจครับส่วนทางด้านขวามือก็จะมีเกียร์ครับเกียร์มี3
ช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรักได้
ระดับเกียร์ 1เกียร์ 2เกียร์3 ครับปรับตามระดับ
ถ้าไม่ได้มาหลอก
ไฟหน้าค่อนข้างสวยนะครับส่องสว่างตอนคืนค่อนข้างชัดเจนเลย
น้องก็เต็มใจ จะรักกัน
มีเบาะขนาดใหญ่ด้านหน้า สำหรับผู้ขับขี่นะครับแล้วก็มีเบาะคนซ้อน
พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงแสน
ตัวนี้รับน้ำหนักได้ถึง 150 เลยนะครับผมค่อนข้างแข็งแรง ล้อมอเตอร์ทั้งสองล้อจะเป็นล้อ 14 คูณ 2.5 นะครับ มีที่ปั่นมาให้ด้วยนะครับ
พี่หายดีแล้วอย่าทิ้งน้องไป
จะให้ชมไฟฟ้าไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ
ที่พี่ไป คอยให้ยาวให้ได้พี่รักในจังหวัดนี้รักษากายใจให้ดี
แกะพลาสติกออกอันนี้ให้ดูเบาะชัดๆนะครับเบาะใหญ่มากนะครับ นั่งสบายๆกุญแจจะมีมาให้2ดอกแล้วก็รีโมท2อันนะครับสามารถสตาร์ทด้วยกุญแจก็ได้หรือรีโมท
ทั้งสอง ทาง
แล้วผู้หญิงที่กรุงเทพจะว่าไง
ก็ได้นะครับ มีที่เกี่ยวของอเนกประสงค์อยู่ทาง
เธอหลายคนจิตใจสู้น้องไม่ได้
ด้านหน้าครับ ให้ดูภาพรวมตัวรถนะฮะ
เขาสวยกันจังพี่จ๋า
ค่อนข้างใหญ่
เพราะศัลยกรรมหลอกหน้าอย่าไปสนใจ
แข็งแรงนั่ง2คนสบายๆเลยครับตัวนี้
ความงามจริงๆต้องออกจากข้างใน
ครับ ตัวนี้ ปกตินี่ 20,000 กว่าบาทเลยนะครับแต่ตอนนี้ทางร้านเรามีแจกโปรโมชั่นพิเศษ
ควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไป
เหลือ 15,900 บาทนะครับตัวนี้ค่อนข้างคุ้มค่าเลยมีประกันให้ด้วยนะครับซื้อกับร้านเรา
ร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็
สินค้าร้านเรา ร้านเรารับจะมี 2 สาขาสำนักงานใหญ่ก็จะอยู่ที่พุทธมณฑลสาย2 นะครับแล้วก็ที่สาย2แล้วก็ที่เพชรเกษม 69 ตรง
แต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกิน
สี่แยกไฟแดงตลาดคลองผางเลยอยู่ติดเซเว่นอยู่ระหว่างเซเว่นกับร้านทองนะครับ
ขอร้องให้เธออย่าเมิน
ถ้าลูกค้าท่านใดอยู่
ช่วยรักษาใจ
สนใจจักรยานไฟฟ้ายังไงก็โทรมาสอบถามได้นะครับ 094-689-8389 นะครับ ก็มีสินค้าจักรยานไฟฟ้าทั้ง2ล้อ3ล้อแล้วก็3ล้อที่มีหลังคา มีให้เลือกมากมายนะครับผมก็สนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้เลยครับ
พี่ไม่ได้มาหลอกรัก